เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่ดิฉันตื่นนอนนะคะ แต่ว่ายังหลับตาอยู่นะคะ ดิฉันก็เห็นภาพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ใส่ชุดที่เห็นตามภาพที่โชว์ให้ดูนี่นะคะ แต่เป็นท่านั่งนะคะ เป็นภาพสี แต่ดิฉันไปค้นใน Google แล้วไม่มีภาพสีนะคะ ก็มีแต่ภาพขาวดำนะคะ เป็นสีสดใสมากค่ะ สวย ดิฉันเห็นดิฉันก็นึกว่าเอ๊ะ ทำไมท่านมาให้เห็น ก็ไม่ได้เห็นท่านนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ท่านสวรรคตนะคะ ก็เห็นหลังจากที่ท่านสวรรคตได้สามวัน ดิฉันได้เห็นท่านนะคะ ท่านมาหา ดิฉันเคยทำคลิปไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะฟังหรือชมก็ดิฉันจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมท่านจึงมาให้เห็น ในความรู้สึกตอนนั้นก็คือเอ่อมีกำลังใจนะคะ เพราะว่าเรากำลังต่อสู้กับภัย ภัยมุสนะคะ ภัยที่กำลังคุกคามศาสนาพุทธ คุกคามประเทศชาติอยู่นะคะ ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นนะคะ คิดว่าท่านคงมาให้กำลังใจนะคะ ก็อยากจะบอกกับกลุ่มคนไทยพุทธทุกๆกลุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอปพส กลุ่มสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา และกลุ่มคนไทยพุทธกลุ่มย่อยต่างๆนะคะ ที่รวมกลุ่มกันมานะคะ ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ เราจะสู้ไม่ถอย สู้ยิบตานะคะ เราจะสู้ต่อไป เอาพรบอิสลามออกให้ได้นะคะ แล้วก็ตราฮาลาลก็ต้องยกเลิกให้ได้ค่ะ ศาสนาอิสลามต้องออกจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ไปอยู่ในที่ควรจะอยู่นะคะ เกี่ยวกับศาสนาก็ต้องอยู่กับศาสนานะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะคะ ถ้าศาสนามายุ่งกับการเมือง เราก็จะยุ่งกับคุณเช่นกันค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านดูอยู่นะคะ ท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอยู่นะคะ อย่าท้อถอยนะคะ เราต้องสู้ต่อไปนะคะ สู้จนกว่าจะสำเร็จค่ะ สู้ๆค่ะ